สบายดีป่ะลุงพอๆกับสองน้องมิตรป่ะลุง
ป้าตาหัวเราะน้องดุ
สบายดีเอฟซีทุกท่าน
สบายดีพี่น้องตาเขาครัว
นี่ แม่ตาขาวคั่วป่ะลุงมาแกงปลาป่ะลุงเอ้ย
แม่ แกงป้า
แกงปลาปลาคอน้อยปลาคอน้อยกับปลาเข่ง
ป้าแม่ตายำ เป่งน้ำแล้วเอาตรงหน่อยไปใส่ในถังนะ ยำขึ้นมา
บ่ อืม
มาแกล้งขาลูกมาแต่โรงเรียน
แกงปลาป่ะลุงเอ้ยน้องมิตรก็ฮักก็มาแต่โรงเรียนแกงปลาก็สิใส่หมักบวบน้ำป่ะลุงเอ้ย
แม่
แกงปลาขอน้อยป่ะลุงปลาขอน้อยแล้วก็ปลาเข่ง นี่ มากินนำกันเด้อป่ะลุงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณตาคุณยายแล้วก็พ่อหมูนำเด้อ แกงปลา
คำคำบอก
ตอนนี้แม่ตาเพิ่นกำลัง
ตำแจ่ว
ตำแจ่วป่ะลุงตำแจ่วสิใส่อันแกงปลาหั่นแหละป่ะลุงเอ้ย
ใส่แกงปลา แม่
แม่ตาเอาหมักบวบลงแล้วป่ะลุงเอ้ยพุ่นน่ะ แกงปลาใส่หมักบวบป่ะลุง อือหือ มากินนำกันเด้อป่ะลุงเด้อ อาหารเที่ยงเฮาก็อันนี้แหละป่ะลุงเอ้ยแกงปลาใส่หมักบวบ มาแล้วป่ะลุงเอ้ยบัดนี้อือหือ
มาเด้อปลาลุงกินข้าวเด้อสวัสดีปลาลุง
มาเด้อป่ะลุงเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณตาคุณยายแล้วก็พ่อหมูนำเด้อกินข้าวเที่ยงมาเบิ่งอาหารเฮา
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้ อ กินข้าวเที่ยง
อือหือ
แกงปลาเค็งปลาคอน้อยใส่บักบวบ
แกงปลาขอปลาเข็ง ขวดจิหล่อปิ้งไก่ปิ้งปลาอาหารเฮาก็หลายอย่างป่ะลุงเอ้ย
แม่น ขวดจิรอแม่ตาไปคุดเช้านี่
แม่ตาไปขุดว่าซั่น
แม่ตาไปคุดแต่บ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าไปคนเดียว
ไปคนเดียวเลยบ่ได้ถ่ายคลิปป่ะลุงเอ้ย
แม่น หากินมาไหวเพนบ่รู้เอ้ยพ่อบ่ได้ซื้อ
อาหารเฮาก็หลายอย่างป่ะลุงเอ้ย
มันไม่ใหญ่บ่ได้ใส่นางใส่อันนี้
สบายดีป่าลุงมากินข้าวนำกันเด้อป่าลุงเด้อป้าต
แกงปลาใส่บักบวบแซ่
แกงปลาใส่บัวข้าวฮ้อนๆไปเลย
มันใหญ่โนโซกอะ
อือหือ
โนโซก
เนื้อโศกหน่อยก็ได้
โซกตัวแสบ
อืมเขาห่อนี่แค่ เอาบอกเขาเย็น
เฮ้ย
บ่แม่
เมื่อบ่แล้วเขาห่อเอาเขาเย็นอืมสองชุดเขา
อืม โซ ก กินบ่ได้ลูก
แกงปลาใส่บัวมันแซ่บขนาด
มือเดียว
หมูบัวมันคุณตาฝากมาให้ครับมาเขือพูดนะยังบ่ทันปลูกซ้ำเพอยังบ่ว่างนะคุณตาเด้อ
แม่น ฮะ มองเอาดินก็ยังบ่มีคำว่า
แม่
น้องมีดว่างอย่างเอาในไหหน้า
สบายดีพี่น้อง
อืม
บ่สบายดีแล้วบ่
สบายดีแล้ว
สวัสดีพ่อแม่ลูกล่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะสบายดีสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สบายดีพ่อแม่ กินข้าวน้ำหนูโซกเด้อ โศก
เอาไปนะบ่
นี่ครับ
เสียบ โศกเสียบอันนี้เอาเนี่ยเอามาทางอีกพอไป
อืม เนี่ยบ่มากก็สิกินกันได้เที่ยว
อืม
มันคิดเอากับเขา
ตาก็แม่นลังไปเลย บ่ตาเพิ่นไปเวียกไปเลย
แม่
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
มังไหนน้องโศกอ่ะ อืม ขอห้อน
แต่มือใด
เดี๋ยวใส่
อืม
ข้าวฮ้อนแกงฮ้อนป้าลุงเอ้ยมาเข้ากันมา
อ่า
อืม
มาถั่วปี้กับกำลังเป็นเลย
อืม
เมื่ออื่นเนี่ยสิชวนน้องขีดไปขาย
เนี่ย
ไปบอกน้องค่ะน้องขีดไปขายบอกถั่วปี้
เขาเขาเนี่ย
ติดโรงเรียน
เอาไปแต่เช้าเนาะ
อืม
อันจะได้เงินไปซื้อโรงเรียน ไปจากโมง
ตอนนี้ร้านจะได้โรงเรียน
ได้เงินไปซื้อขนมกินอยู่โรงเรียนเนาะ
เอ้า ว่าไปซื้อโรงเรียนเนาะ
เจ็ดโมงก็ไปขายแม่สิลงเก็บแต่ดึกมื้ออื่น
ผู้ได้สิกล้าขายเนี่ย
เขาโรงเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
อืม แล้วก็หกโมงกว่าได้สิพาแม่แม่สิพาไปขาย
ได้ อ้าวตัวนี้คือบ่ใส่
แล้วเจ้าก็จะได้เงินไปซื้อกินขนม
มันปลอมหมดแล้วแล้วมันออกมามันตก
ฮ่าน่า
มือ
น้องโซกยากเลย
น่า
หาวเลย
ตรวจไม้
ตัวปีมีแต่บางง่ายๆ
กินข้าวเด้อ ของกันเด้อ โยกเด้อ
แซ่บไปลงไหม เจอสองเย็นฮะก็มากินข้าวเลยไปลุง
แม่น
โยกโยกโยก กินข้าว
แกงปลาเขาน้อยใส่หมักบวบก็แซ่บ
แม่น
หมักบวบนะแม่ต้าแม่ต้าบ่ได้ปลูกดอกไปไปไปถิ่มในมันไว้อยู่ตั้งแต่เดือนหกแหละ มันก็เกิดเองมัน ดีขึ้นกับกกบักม่วงแหละ
แม่ถึงก็มา
กกบักม่วงกกละหมดก็พอได้กิน
ขางเฮือน
อันเพื่อมัน ต้นบักม่วงมันกำลังเป็นเนี่ยก็ชาติละโอ้ยกินบ่ไหวก็แบบอีกนิดจักหน่อย
อืม
ไป มาลูก
มันกลางได้ไหมปะเค็ง
ขึ้น
มันประคองหน่อย
ไปเป็นกับบอกว่า
ปิ้งปลาปิ้งไก่ตัวนี้ไปลง
โอ้ อย่าลูก เป็นไก่แต่เช้า อืม บอกงมเหรอ
กัดหางมัน ก็เป็นกัดหางมันเป็นเลอะ
เป่งน้ำแต่ให้หน้าปลาเขาน้อยลง แต่กับบัวลายพอดีได้ซ้ำนี่แล้วเนี่ยพอดีแกงหมด
อ้าวนุโชคสไลด์
อืมโอ้ ฮะ อืม
ว้าว รู้ไหมบางไรนุโชคเลย
เจ้าจำแสบบ่ลูก
เริ่มแสบแล้ว
หืม จะเริ่มแสบบ่เนี่ยนะเจ้าจะดื้อเด้อลูกเด้อ
แสบ ที่ซ้ำไม่น้อยแล้ว
หืมหืม หายลูกหาย
กินหมดเลยได้นี่ขัวที่หล่อนี่
อืม อืมวัดเอาหายอืม
กินน้ำ
บื้นใจกระโตกปะลุงเอ้ย
เอา ปั่นกินถาบ่
น่ะ โศกเนี่ย
มันจะเป็นห้า บ่นอนบ่นอนกันบ่
อืม ไปลูก ไปไปไป ไปไปลูกไป ไปอยากเนาะ
น้องโชคอยากนมแล้วบ่รู้ไหม
ไปลูกใส่ใส่
นั่น
ใส่ใส่ อืมอืมอืม อืมอืม อืม ลาไปลุงอืมน้องผิดอิ่มเลย
นั่นน้องคิดเองน้องคิด งาบก่อนหมู่บ่รู้ไหม
นั่งอยากนมให้ถือเอาเอง
อืม น่ากิน อืม โชคอยากกินนมเดี๋ยวไปลุงเอ้ย
กบได้บ่ได้พักแค่นั้นบอก
อืมอืมได้
อืม
ไปมาบวกใส่กบพร้อมบ่
มาเข่ากับเห็นพระโตเนาะ กบบ่มี กบบ่ลายเป็น
ครบบ่หลาย
แต่ก่อนแต่เก่ากูปี้พระตามัดเข่านั้นได้ครบ
คนมันขาดช่วง เกี่ยวก็ได้
แม่ ปีนี้บ่ได้กบบ่บ่หลาย
มาเด้อ อะไรบักคิดบอก มาเด้อ
นะ เป็นตะกล้องนะ
เอ้ยเดี๋ยวหน่อย เฮ้ย มา
อืม
เขาแห้งบ่แม่นหยังแล้วติเขาเขาบ่เคยติ
มา ไม่อยากกินข้าวเด้อ
บ่ก็ยากไม่ใช่
เขาแห้งติติ
ให้เรากินนมก่อนนะ เรากินนม
อยากกินหนูแล้ว
อืม กินนม
กินของกันมา ฮะ
เพื่อเพื่อเพื่อ
กินกับเพอ ไม่จังแล้ว
แต่นะ กินกับเขาแล้ว เขากินกับเขาเขาว่า
มันกินมีก็ยังเละ
เออ อาทิตย์
โอ้เก๋ไปหน่อยอันนี้ใหญ่แก นี่พอดีดีเลย จะซื้อมาให้มันหน่อย
จ้ะ
ฮะ
จ้าซื้อ
เบอร์สองเบอร์หนึ่งได้พอดี อันอีกหนึ่งก็ได้
แรกเขากับที่แต่ค้นเขาไปเลยเรื่องเรียนมากกับค้นเขา
แม่
ต้องกับค้นเขาแล้ว
จะค้นหา มันตากระบอกตาจะค้นหา ของน้องมิว ถ้าว่าย่างค้นมาแล้วอยู่มันนี่กะรู้ไหม
แม่น
ถ้ากระมัดแล้วเราก็ขึ้นมา
บอกลาไปเวียกมันบ่มาตรงมา
แม่ บอกว่าลูก
สีละ
อืม
เดี๋ยวเสียสีละ
อยากเลาะ
โชคกับตากล้องไปสิครับ
จะแต่กล้องก็นั่งจ้องอยู่เลยจะแต่เจ้าหน้าที่แหละไปลุง
เก้า
อยากมันเนาะ
นั่นแหละ
ก็มันนะหมู
อืม พี่รอ มันต้องไหน มันอยากไข่กันเนาะ
มันยอด
เด็กน้อยอยากว่า
มันไข่ออกหมดเลย
อืมมันบอกไข่
ไม่ได้หรอกไปลุงอิ่มอะ
แล้วดู ไข่ขึ้น
อืมไม่ก็ไม่
บ่ได้ตัวแม่บ่อยากได้ไข่
ต้มแม่ก็บอกไข่
ตามใส่ ตัวแม่มันบอกออกแต่แต่อันปากแล้วเนาะ
เดี๋ยวตะ เดี๋ยวตะที่มันมามันบอก
อืม
ปลาตะ น้องมิตรอิ่มแล้วไปเลยคักขนาด มาเบิ่งอาหารเฮาอีกครั้งไปเลย
แซ่บปะลุง
แกงปลาแซ่บขนาดไปเลยสิเบิดแล้วแกงปลานะขวดจิหลอกก็แซ่บไปเลย
ก่อนหมักบัวเบิดก่อน
มาหานี้น้องมิตรก็สิได้ขอลาแล้วไปลงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรด้วยป่าลุง
ซ่องเมตตานำเด้อปะลุงแล้วก็ซ่องปะตานำอย่าลืมเข้ามาหับดูหับชมหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณล่วงหน้าจ้า
แม่น